สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ မႂ်ႇသုင်ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมจะมาพาพี่ๆทุกคนนะคะ มาดูพร้อมๆกัน ของสองอย่างนี้คือน้องหอมสั่งมาจากเมืองไทยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะตรงปกหรือเปล่านะคะ คือแรกๆก็คือในอันเนี้ยคือน้องหอมสั่งโทรศัพท์มือถือไปนะคะ พี่ทุกคนลองสังเกตว่าอันนี้คือโทรศัพท์อะไรและรุ่นอะไรนะคะ และอันนี้คือของแถมนะคะ ของแถมจากบริษัทของเขาที่แถมมาให้นั่นเองนะคะ แล้วก็แรกๆคือก่อนที่จะสั่งของอันนี้นะคะ น้องพี่พลนะคะ พี่พลบอกว่าอยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่เนาะ เพราะว่าพี่พลเองก็ใช้โทรศัพท์มือถือมาก็ประมาณ 7-8 ปีแล้วนะคะ พี่พลก็เลยบอกว่าอยากได้โทรศัพท์ใหม่นั่นแหละนะคะ ก็เลยยังไม่มีงบในการซื้อให้นะคะ ก็เลยเห็นเขาโพสต์ ไม่ใช่ ไลฟ์สดขายมือถือนะคะ ก็น้องหอมเลยลอง เขาเรียกไง แอดเข้าไปนะคะ แล้วก็แบบว่าไป F เอานะคะ เขาเรียก F หรือเปล่านะคะ ไป F เอาโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็จะมีหลายๆรุ่นมากๆนะคะ ที่เขารีวิวขายนะคะ แล้วก็ไลฟ์สดขายแบบนี้นะคะ มีหลายรุ่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ราคาก็คือน่ารักน่ารักนะคะ แต่ตอนที่น้องหอม F ไปนะคะ ก็คือจะเป็นโทรศัพท์มือถือ iPhone 11 นั่นเองนะคะ iPhone 11 นะคะ ย้ำว่า iPhone 11 นะคะ แต่เครื่องที่ได้มานะคะ เห็นแค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าข้างในจะตรงปกหรือเปล่านะคะ ของเพิ่งมาถึงนะคะ สั่งไปก็นี้นะคะ ก็ของมาถึงก็เลยอยากจะมาแกะดูนะคะ และนี่ก็คือเป็นของแถมจากบริษัทเขาเนาะ อันนี้เขาบอกในไลฟ์สดอยู่แล้วนะคะ ว่าเขาแถม ก็เลยอยากจะพาทุกคนมาดูไปพร้อมๆกันว่าข้างในกับเรา F โทรศัพท์มือถือ iPhone 11 ไปนะคะ ว่ามันจะได้ตรงปกแบบที่เขาไลฟ์สดหรือเปล่านะคะ เรื่องของราคานี่คือขอไม่บอกนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะคะ นี่ อันนี้กล่องของเขานะคะ เพราะว่าอันนี้คือแกะมารอบนึงแล้ว เพราะว่าส่งมาที่บ้านญาติแม่สายนะคะ ก็ให้ญาติเขาต้องแกะดูก่อนว่ากลัวระหว่างก่อนที่เราจะข้ามด่านนะคะ มันต้องตรวจสอบด้วยว่าข้างในคืออะไรอะไรอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ นี่คือแกะมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็หน้ากล่องนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> ยิ่งดูแค่นี้ก็รู้สึกว่ามันตลกจังเลยนะคะ นี่ เปิดแล้วนะคะ แทนแทนแทน นี่นะคะ ดูหน้าตาโทรศัพท์มือถือ แค่เปิดแค่นี้ก็รู้เลยว่ามันคือ iPhone 12 ใช่ไหมคะ <laughs> iPhone 12 ใช่ไหม แต่มันไม่มีตรา Apple นะคะ ดู ตอนที่น้องหอม F ไปนี่คือมันจะเป็น iPhone รุ่น iPhone 11 นะคะ ก็จะมีอะไรนะ เขาเรียกอะไรอะ กล้องสองอันนะคะ แต่พอมาส่งที่บ้านคือเป็นกล้องสามอันนะคะ ไม่รู้ว่าจะยังไงนะคะ บอกเลยว่ามันเบามาก มันเบามากนะคะ และน้องหอมก็ไม่อยากเชื่อในสายตาตัวเองนะคะว่ามันจะเป็นแบบนี้ไปได้นะคะ คือแรกๆพอเปิดกล่องมานะคะ ก็คือเห็นว่ามันเป็นอันนี้เราก็ดีใจ เอ้ย เราสั่ง iPhone 11 ไปแต่ได้ iPhone 12 มาดีใจจังเลยอะไรอย่างนี้นะคะ พอมาเปิดดูเท่านั้นแหละนะคะ รู้สึกว่ามันเบาๆ มันแปลกๆนะคะ และทีนี้ดูไปดูมานะคะ มันมีที่ให้เราแกะด้วยพี่ทุกคนนี่ <laughs> มันมีที่ให้เราแกะด้วยนะคะ นี่แกะด้านข้างแบบนี้เลย เดี๋ยวจะแกะให้ทุกคนได้ชม บอกเลยว่าน้องหอมแกะมารอบนึงแล้ว <laughs> มันเป็นแบบโทรศัพท์อันนี้ดูสิ iPhone นะคะ มันสามารถแกะได้ แล้วแบตอยู่ไหน แบตไม่มีนะคะ แบตไม่มี แต่มันจะอยู่อีกต่างหาก ปกติถ้าเราซื้อ iPhone นะคะ มันก็คือจะมีมาในตัวเครื่องอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือเราต้องมาใส่เองนะคะ อันนี้คือแบตของเขานะคะ จะลองดูก่อนว่ามันยังไง บอกเลยว่าแบตมันบางมาก รูปร่างนะคะ หรือว่าทรงมือถือนี้มันเหมือน iPhone มากๆเลยนะคะ นี้ตอนนี้ใส่แบตเข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองเปิดเครื่องดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะคะ นี่นะคะ บอกเลยนะคะว่า ย้ำนะคะว่าอันนี้ไม่ได้มาบูลลี่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าแค่ตลกตัวเองนะคะ คือแบบว่า <laughs> แค่ตลกตัวเองนะคะ ว่าคือแบบเราสั่งไปอย่างนึงแต่มันได้มาอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวเหล็กมันตลกตัวเองอ่ะ คือมันเหมือนแบบว่า อยากให้ทุกคนที่แบบ ชอบดูไลฟ์สดแล้วก็เอฟมือถือหรือว่าของอะไรต่างๆก็แล้วแต่อยากให้ระมัดระวังกันหน่อยอะไรเงี้ย อันนี้สำหรับน้องหอมเองก็ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ไม่เคยเอฟของไม่เคยสั่งซื้อของในออนไลน์นะคะ ก็อันนี้คือครั้งแรกเหมือนกันที่ซื้อนะคะ แล้วก็ไม่อยากเชื่อว่ามันจะเป็นแบบนี้นะคะ แค่เปิดครั้งแรกเห็นอันนี้เราก็ตื่นเต้นแล้วว่าอุ้ยมันใช่ iPhone จริงๆด้วยอะไรเงี้ย แต่พอมาเปิดแล้วแค่นั้นแหละนะคะ นี่หน้าจอก็ยังไม่ได้แกะนะคะ เดี๋ยวมาแกะดู บอกเลยว่ามันเหมือน iPhone มากๆเลยนะคะ มันเหมือนกันเป๊ะมากนะคะ ด้านหลังก็ยังไม่ได้แกะเลย นี่นะคะ มันเหมือน iPhone ที่น้องหอมใช้มากๆเลย เพราะว่าด้านข้างนี้มันจะมีปุ่มขึ้นเสียงแล้วก็ลงเสียงนะคะ แล้วก็อันนี้คือจะเป็น ตัวเปิดเครื่องนะคะ มันมีด้านเดียวกันฝั่งเดียวกันเลย มันเหมือนกันมากอะนะคะ แต่แค่ไม่มีตรา Apple เฉยๆ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูนะคะ มันจะออกไหม ออกแล้ว นะคะ ออกแล้วนะคะ หน้าจอเริ่มออกแล้ว ลองดู ตลกจังเลยนะคะ เพราะว่าพี่พลอยากได้มือถือมานานแล้วไง แล้วก็ทีนี้น้องหอมก็ยังไม่มีงบในการที่จะซื้อให้พี่พล เพราะว่าพี่พลก็ทำงานเหมือนกันแหละ แต่ว่าตอนนี้เรายังหาเงินอยู่ในระหว่างที่แบบกำลังหาตังค์ สร้างบ้านอยู่นะคะก็มือถือมันก็ใช้ได้อยู่เลยยังไม่อยากซื้อให้พี่พลอะไรเงี้ยแต่เผอิญนะคะที่แบบอยากได้พอดีเลยมาเห็นไลฟ์สดที่เขา F ขายมือถือกันราคาถูกด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ลอง F เข้าไปดูนะคะนี่อันนี้หน้าจอของเขานะคะหน้าจอมือถือนะคะจะเป็นแบบนี้อันนี้เปิดเครื่องมาแล้วนะคะ ลองใช้ดูหน่อย อุ้ย ข้างในมันเหมือน iPhone อะดูดิแอปของเขาเขาใส่มันเหมือน iPhone มากเลยอะนะคะแต่ว่ามันไม่ได้เหมือนทุกแอปนะคะทุกคนดู มันเหมือน iPhone นะคะมีเครื่องหมายมือถืออะไรเงี้ยมันเหมือน iPhone มากอะ เดี๋ยวลองดูกล้องก่อน ดูหน้าน้องหอมพอได้ไหม อันนี้คือกล้องนะคะกล้องของเขานะคะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะน่ารักอยู่เนาะ แต่มันแค่ไม่ตรงปกอย่างที่เขาแบบไลฟ์สดอย่างเงี้ยเพราะว่าเราน้องหอมเองก็ทีแรกก็เข้าใจว่ามันคือ iPhone จริงๆเพราะเขาบอกว่ารางวัลใหญ่คือจะเป็น iPhone 11 อะไรอย่างเงี้ยไงก็เลยลอง F เข้าไปกับเขานะคะแล้วก็ ราคาก็ จะ น่ารักน่ารักแหละนะคะ ก็ <laughs> มันตลกตรงที่ว่ามันทำไมเขาทำได้เหมือนขนาดนี้นะคะ ขอบอกในคลิปนะคะว่าในคลิปนี้น้องหอมไม่ได้มา ยังไงอ่ะไม่ได้มายังไงอ่ะ ไม่ได้มาแฉหรือเปล่าเขาเรียกแบบนี้หรือเปล่านะคะไม่ใช่แบบนั้นนะคะไม่ได้มีความคิดอย่างนั้นแต่แค่ มาออก <laughs> มาถ่ายคลิปให้พี่คนได้ชมก็เพราะว่าน้องหอมสั่งมือถือไปแล้วไม่อยากเชื่อว่ามันจะได้มาแบบนี้แค่นั้นเองนะคะมันก็ตลกตลกเองนะคะนี่ใส่กรอบมายิ่งเหมือนไอโฟนมากๆเลยนะคะ มันเหมือนมากๆเลยอ่ะแต่มันก็ใช้ได้นะคะใส่ซิมได้โทรเข้าโทรออกได้นะคะน่ารักน่ารักนะคะ นี่นะคะก็เดี๋ยวคงน่าจะต้องเก็บไว้ให้น้องพลอยหอมเล่นนะคะ <laughs> ไว้ให้น้องพลอยหอมเล่นYouTube Google อะไรดู YouTube ดูการ์ตูนอย่างนี้ก็น่าจะได้อยู่นะคะ น่ารักดีในกล่องนะคะก็จะมีสาย Smart Talk นะคะมีสายชาร์จแบตด้วยนี่ประมาณนี้ มีแค่2อย่างนี้นะคะแล้วก็มีอ๋อมีนี่ไงมีเคสด้วยแล้วก็มี อะไรอะฟิล์มกระจกด้วยนะคะสำหรับติดเนาะอันนี้ที่เขาให้มาเป็นคู่มือที่เขาให้มาควบคู่กันนะคะ น้องหอมแบบ มันตลกตรงที่ว่าไม่อยากเชื่อว่ามันจะได้แบบนี้ไงแล้วพี่ๆทุกคนเคยไหมคะแบบว่าสั่งของแล้วก็แบบ ยังไง F ของไปแล้วแล้วก็แบบได้แบบประมาณน้องหอมอย่างเงี้ยเคยมีใครแบบ F ของแล้วได้แบบนี้มาบ้างไหมนะคะ ตลกจังเลยแต่มันก็คุ้มค่าแหละนะคะคุ้มกับราคาที่เราจ่ายเข้าไปนะคะราคาก็น่ารักน่ารักไม่ได้แพงมากนะคะก็ถือว่าโอเคอยู่ยังดีกว่าไม่ได้เครื่องนะคะแต่เครื่องอันนี้เราได้เครื่องมาด้วยแล้วก็แถมยังใช้ได้ด้วยนะคะก็โอเคแหละเนาะและอันนี้ก็คือเป็นของแถมที่เขาให้มาอันนี้น่าจะเป็น เขาเรียกอะไรกระปุกน้ำร้อนหรือเปล่า โอ้ <coughs> น่าจะใช่นะคะ ขวดใส่น้ำ อันนี้คือของแถมจากบริษัทเขานะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเครื่องนี้เขาประกันให้1ปีด้วย แต่ไม่รู้ว่าใบประกันมันอยู่ไหน แต่ก็โอเคอยู่แหละนะคะ น่ารักน่ารักดี ถ้าคนที่ดูไม่เป็นก็จะเข้าใจว่าเป็น iPhone แน่นอนนะคะ แค่เราเปลี่ยนเคสที่มันแบบ มีลายอื่นเงี้ย แค่เห็นอันนี้มันก็รู้เลยว่ามันคือ iPhone เงี้ย โอเคนะคะ ก็น่ารักน่ารักดีแค่ อยากมาเตือนนะคะ หรือว่าคนที่ชอบสั่งของหรือว่าเอฟของในมือถืออะไรเงี้ย ก็อยากให้ระมัดระวังกันหน่อยเนาะ แล้วก็แบบว่า ยังไงอะ ถ้าอยากได้ของจริงก็ต้องไปที่ศูนย์ของเขานะคะ ไปซื้อที่ร้านแล้วก็ไปดูด้วยตนเองเลยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเลย ดูไปดูมายิ่งตลกนะคะ ประมาณนี้แหละนะคะ อุ้ย <laughs> ประมาณนี้แหละนะคะ มันก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยว เหมือน iPhone มาก เหมือนจริงๆ นี่ ด้านหลังยิ่งเหมือนนะคะ แค่บังตัวนี้ไว้ โอเคค่ะ ประมาณนี้แหละในคลิปนี้ไม่ได้ยาวมากนะคะ มาแกะกล่องให้พี่คนได้ชมกันว่าใครเคยเจอแบบนี้บ้าง เคยแบบเจอแบบน้องหอมบ้างแค่นั้นเองนะคะ ก็ถ้าพี่ท่านไหนที่แบบมีประสบการณ์แบบเจอแบบน้องหอมบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ แล้วก็ <laughs> ว่าคราวหน้ามันไม่ควรที่จะสั่งหรือว่า F ในมือถือแบบนี้ ถ้าเราอยากได้ควรที่จะไปในร้านดีกว่านะคะ จะได้ในสิ่งที่เราต้องการนะคะ อยากได้แบบไหนในร้านเขามีหมดอยู่แล้วนะคะ อันนี้มันก็คือเป็นความขี้เกียจของเราที่เราไม่อยากไปซื้อในร้านด้วย แล้วก็เราเห็นว่ามันราคาถูกด้วยแหละนะคะ ก็เลยไปซื้อก็เลยแบบได้แบบนี้มานั่นแหละนะคะ แต่ยังไงก็โอเคนะคะ น่ารักอยู่แล้วนะคะ ใช้ได้โทรเข้าโทรออกได้ แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ ว่าใครเคยเจอแบบน้องหอมบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ